ล่องเรือ โอเค ล่องเรือในฝรั่งเศสตอนกลาง อันนี้อยู่บนเขาเด้อค่ะบ่น่าเชื่อเนาะวิวัฒนาการสมัยย้อนยุค ถึงปัจจุบันนี้ยังได้ใช้อยู่ เพิ่งผ่านเขื่อนสองเขื่อนติดกันมาค่ะบัดนี้ก็น่ะ ไปหาหม้องจอดเรือ พักผ่อนเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นก็เดินทางต่อว่างั้นเถอะ แต่ว่าเป็นอากาศดีดีค่ะ อากาศดีสดชื่น